สวัสดีครับผมทักทายต้อนรับนะครับเอื่อยอายสุขุสุคนเด้อนะครับผมเข้าสู่ช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่อ่าเขามาเบิงนะครับเนาะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ให้นำในเด้อครับผมหรือท่านใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องให้เนาะครับเนาะก็ฝากกดติดตามช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองให้นำแน่นะฮะเป็นช่องน้อยๆนะครับผมที่พร้อมสิอ่าอยู่เคียงข้างนะครับเนาะศิลปินที่เฮาฮักเฮาเชียร์นะครับเนาะหรือว่าสิเป็นวงการลูกทุ่งวงการหมอลำบ้านเฮานี่ละนะฮะอยากสิเติบโตนะครับผมอ่าให้ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อยู่ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบช่องเจ้าของกระซ้ำกับเถียงหน้าหน่อยละพี่น้องครับผมนะฮะ <laughs> ค่อยๆเติมค่อยๆสร้างไปน้ำกันเนาะครับเนาะอ่าสำหรับนะครับผมอ่าวังมือว่านที่ผ่านมานั่นแหละนะครับเนาะกะอ่าก่อนที่เฮาสิไปเว้าข่าวกันนะครับเนาะกะขอนะครับผมอ่า อวยพรนะครับเนาะสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลังเนาะนะครับผมกับ พ่อดาบสอนะครับผมซึ่งพ่อดาบสอนี่กะหลายๆท่านที่เป็นคนอยู่ในแวดวงวงการลูกทุ่งหมอลำก็คือสิฮู้จักกันเนาะเพิ่นเป็นผู้บริหารหมอลำวงประถมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะนะครับกะอาจสิย้อนหลังแหน่มือนึงนะครับกะบ่เป็นหยังเนาะอวยพรซาแต่ก็อวยพรอยู่นะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมสำหรับพ่อดาบสอนะครับผมอยู่เป็นขวัญเป็นกำลังใจและก็สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับวงการหมอลำนะครับผมแบบนี้ต่อไปดนๆเด้อนะครับผมสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมฤดูกาลหน้าที่สิมาฮอดกะขอให้มีงานหลายๆนะครับผมและก็ขอให้เป็นที่ฮักที่แพงของ เอฟ ซี นะครับผมทั่วประเทศและก็ทั่วโลกแล้วกันสำหรับ วงหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมและก็พ่อดาบสอนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารหมอลำวงประถมบันเทิงศิลป์นั่นเองอ่ะบัดนี้พี่น้องครับผมเฮาวกกลับมานะครับในเรื่องของอ่าข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับผมจากหมอลำคณะเสียงอีสานนะครับผมปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ทุกๆคณะก็ปิด ฤดูกาลเบิร์ดเนาะพี่น้องเนาะนะฮะปิดฤดูกาลช่วงนี้เฮ็ดหยังหมอลองหมอลำนะครับผมบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนดอกพี่น้องครับผมนะฮะเนื่องจากว่าหยังเพื่อก็ต้องมีการเตรียมนะครับเนาะเตรียมนั่นเตรียมนี่เพื่อต้อนรับฤดูกาลหน้าที่สิมาฮอดนะครับทางฟังฝากของหมอลำคณะเสียงอีสานกะบ่ได้น้อยหน้าวงใดเลยพี่น้องครับผมตอนนี้รุกนักหลายนะครับผมทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเพราะว่าวังหันก็มีออดิชั่นไปแม่นบ่ครับผมออดิชั่นไปวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะฮะการนาสิได้คนเข้ารอบแล้วนาสิได้สิบคนสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่าและก็ตอนนี้เพิ่นกานาสิมีการอ่าอาจสิกำลังเริ่มถ่ายทำนะครับผมเรียลลิตี้อยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสิบท่านนะครับที่เข้ารอบมานะครับสิบคนนี้ได้เงินรางวัลกันทุกคนนะครับผมนะเอาเป็นว่าพี่น้องครับผมในส่วนของอาการเริ่มปฏิบัติหน้าที่นะครับในช่วงในช่วงปีฤดูกาลของหมอลำคณะเสียงอีสานเนี่ยเออในว่าเริ่มแล้วว่าสนอผมก็เอาข่าวมาจาก เพจจักรวาลหมอลำนะครับผมเริ่มแล้วนะครับผมล่าสุดเนี่ยเพจคุณเอ็มธีรวัฒน์หรือว่าบอสเอ็มนะครับได้โพสต์ภาพนะฮะอาจารย์เอจักรพัฒน์และก็แม่นกน้อยอุไรพรนะฮะพร้อมด้วยคุณเกื้อกูลงามแสงนะฮะนักออกแบบฉากนะฮะหมอลำชื่อดังนะครับอีกคนในวงการนะฮะเพราะว่าออกแบบให้หลายวงนะครับผลผลงานก็คือสิปังนะครับผมและก็เป็นที่ยอมรับนะครับผมประจักษ์แก่สายตาของพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดีเนาะสำหรับทางด้านของคุณเกื้อกูลงามแสงนักออกแบบฉากเวทีหมอลำชื่อดังนั่นเองนะครับเพิ่นได้ลงพื้นที่หน้างานนะฮะมีการวัดเวทีนะครับผมและก็มีการปรับปรุงเวทีเพื่อที่จะเริ่มทำฉากในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับผมทราบมาว่าสิมีการเปลี่ยนฉากนะครับน้องแนหลังจากที่มีการปล่อยภาพออกมาเผยแผ่ออกมานะครับผมสักเล็กหน่อยหน่อยนิดเนาะแต่ว่าล่าสุดนี่นะครับผมแน่นอนล่ะครับได้มีการนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะฉากใหม่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ต้องมาลุ้นกันว่าฉากใหม่เนี่ยนะครับผมสิสวย ตรึงใจจะสวยตรงใจนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำคณะเสียงอีสานหรือไม่อย่างไรแต่คิดว่านะครับผมเทสของอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับน่าจะออกมาสวยตรงใจ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงของวงหมอลำนะครับเสียงอีสานนะครับผมอย่างแน่นอนติดตามเบิ่งพี่น้องครับผมนะฮะผมคิดว่าอีกบ่ดนดอกเนาะเพิ่นก็สิเอาอ่า ภาพภาพสเก็ตนะครับเนาะหรือว่าสิเป็นฉากนะครับผมออกมาเปิดเผยเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ทราบกันเนาะกนอกจากนี้แล้วนะครับเนาะก็ยังมีคลิปนะครับผมนะฮะก็ยังมีคลิปอีกหลายๆคลิปเลยนะครับผมผมเอามาจากท่านนั้นของอ่า TikTok ดอกพี่น้องครับผมนะฮะเห็นเพิ่นโพสนะครับเนาะเห็นเพิ่นโพสในช่อง TikTok TikTok นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาเว้ากันว่านะครับเนาะอ่า อันนี้เป็นเป็นคลิปคลิปนึงนะครับผมจากอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับผมเพิ่นมาเว้าเรื่องของอ่าการอัปเดตฉากและก็เวทีนะครับผมการโชว์อะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันว่าอาจารย์เพิ่นสิเว้าว่าจังไดเนาะ
หน่อยนะครับให้ระยิบระยับตาแตกนั่นเห็นบ่ล่ะ เอางี้ดีกว่า เราไม่รู้ว่าปริมาณเท่าใดจึงเรียกว่าถม แต่เราจะไม่ให้ตาดำของคนได้สบายตัวนะครับ <laughs> อาจจะทำให้ดีที่สุด สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่ฝนธนสุนทรด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่ฝนเนี่ยก็เพิ่งจะกลับไปเมื่อเช้า ถึงบ้านหรือยังครับพี่ฝนครับ ก็ อย่างที่บอกครับว่าบรรทัดฐานคำว่าสวยแต่ละคนมันไม่เท่ากันหรอก แต่เราก็จะทำออกมาให้สวยที่สุดตามที่ทีมงานและเราทุกคนมองแล้วว่าอันนี้สวยอ่าเราไม่เข้าใจว่าแค่ไหนจึงเรียกว่าถม แต่เราจะพยายามให้ตาดำของคุณทำงานหนักมากที่สุดนะครับ เอ่อและเราก็ไม่รู้ว่าแค่ไหน จึงเรียกว่าเวทีปังอืม แต่เราจะทำให้คุณสะดุ้งตั้งแต่เดินเข้ามานะ คันเดียวว่า
สวยมากมันมันตื่นเต้นไปหมดมัน
อะครูบาสครูบาสเดี๋ยวมา ตอนนี้ความรู้สึกเป็นอย่างไรมาเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย มาไหมความรู้สึกเป็นจังไง
ขออนุญาตนะครับ
นมัสการอ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ ผู้อยู่เบื้องหลัง
ตื่นเต้นค่ะ อยากเปิดวงแล้ว แต่ว่า อยากเปิดวงนี่คือ คืออยากอยากเห็นนะไหมค่ะ อยากเห็น แต่ว่า โอ้ยบอกว่าถือ จะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
อะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นมากขนาดนั้น
อ่ะเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับเนาะอ่านี่ก็เป็นการเว้าการอัพคลิปในบางฉากบางตอนบางช่วงนั่นแหละพี่น้องครับผมหลังจากที่อ่าเพิ่นได้ประชุมกันแล้วเพิ่นได้เห็นนะครับผมสเก็ตของฉากใหม่นะครับเนาะอ่าเพิ่นได้เห็นสเก็ตของฉากใหม่เพิ่นได้คุยกันเรื่องเล่าของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของเวทอกเวทีนะฮะเพิ่นก็มีการตื่นเต้นกันละครับพี่น้องนะครับผมอ่ะผมคิดว่าฉากก็น่าสิสวยโชว์ก็คือสิอลังการงานสร้างนะครับผมเรื่องการต่อการเต้นชุดต่างๆบ่ต้องห่วงพี่น้องอาจารย์เอจัดให้อยู่แล้วเนาะมาอีกหนึ่งคลิปปะเนี่ยอีกหนึ่งคลิปทางด้านของอ่าอาจารย์เอนะครับเพิ่นก็ลงพื้นที่นะครับผมไปเบิ่งหน้างานนะครับเนาะขึ้นไปฮอดเทิงเวทีพุ่นล่ะพี่น้องครับผมอ่าหนึ่งในนั้นก็สิมีแม่นกอยู่คือกันเพิ่นกำลังอ่าเช็คงานตรวจงานคุยงานวางแผนกันอยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปคลิปนี้พร้อมๆกันครับว่าสิเป็นในลักษณะจังไดแน่เนาะ
นี่เราเพิ่งรู้ว่าเวทีหมอลำตอนที่เราอยู่เป็นผู้ชมอ่ะมันไม่สูงนะแต่พอขึ้นมาแล้วมันสูงมากยิ่งอยู่ตรงโน้นนะมันสูงมากเลยนะครับสูงมากเลยนะ ยังเดินไปไม่ได้ต้องถ่ายรูปกันอยู่ <laughs> แม่นกกำลังถ่ายรูปอยู่ นั่นแหละพระเอกดาวรุ่ง พระเอกสาวดาวรุ่ง วันนี้เป็นไงบ้างครับแม่ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่ามื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งเวทีเพื่อปรับ สเต็ปเวทีแล้วก็
ครับ
ปรับ ฉาก
อืม
ใหม่
ตอนแรกอ่ะตั้งใจไว้ว่า จะเอาลิฟต์เอาไฮดรอลิกอะแค่จุดเดียว
งงละงง
<laughs> เนี่ยไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
พอขึ้นมาดูแล้วเราอยากได้สามตัว
ฮะ สามตัวเลยบอก อันนี้
ได้ปะครับแม่
อันนี้เรื่องจริงนะ คือถามว่าได้ได้ไหมอ่ะแต่มันแบบเซอร์ไพรส์
อยากเอาลิฟต์สักสามตัว
อ่ะ
แต่ไม่บอกว่าตรงไหนบ้าง
นาน
ไม่บอกว่าตรงไหนบ้างจะเอาสามตัว
เออ
เออบอกบอกพ่อพลไปเรียบร้อยแล้วว่าจะเอาสามตัว
โอ้
ตอนแรกจะเอาตัวเดียว
อันนี้แม่เพิ่งหูได้นี่
เออแต่
ฮะ
แต่พี่มาร์คอะพี่มาร์คเขาไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะเขาต้องโหนมาเขาเป็นลิง
<laughs> จิโปมจิโปม
ลูกซ้ายเป็นลิงลูกซ้ายเป็นลิง
ออกจากป่วยนั่นแหละ
ปึ๊บอ่า ตั้งใจไว้ว่าปีนี้ฤดูกาลนี้จะมีลิฟต์อย่างน้อยสาม ลิฟต์สามแต่ไม่บอกว่าตรงไหนบ้างนะครับ และ ฉากปีนี้ที่ทุกคนจะได้เห็น จะเป็น ครั้งแรกของเสียงอีสาน นั่นป่ะครับแม่
ครั้งแรกเสียงอีสานแล้วก็ครั้งแรกของแม่ยังบ่ทันได้เห็นเลย
<laughs>
<laughs> สับขาหลอกเราไง
นี่แหละพี่น้องครับผมนะฮะหลังจากที่เพิ่นออกไป ตรวจหน้างานนะครับเนาะนะฮะเพิ่นก็ได้ไปเว้ากันตามคลิปที่พี่น้องเห็นเลยนะครับผม ลิฟต์ นะครับผมนะฮะ มาอ่าประมาณสามโตเป็นอย่างหน่อยเพิ่นว่าแล้วก็บ่บอกจ้อยได้ว่าเอาหม่องใดแน่ตั้งหม่องใดแน่เนาะในส่วนของฉากเวทอกเวทีกับเซอร์ไพรส์แม่นกหลายนะครับเนาะในส่วนของอ่าลิฟต์นะครับเนาะอ่าที่หมอลำที่แบบว่าโผล่ขึ้นมานะครับผมจากไต่เวทีนี่แหละนะครับผมประมาณสามโตแม่นกน้อยก็ตกใจแล้วก็บอกว่าเซอร์ไพรส์หลายในเรื่องของการโชว์การหยังผมคิดว่าอลังการงานสร้างแท้แน่นอนพี่น้องครับผมฤดูกาลที่สิฮอดนี้เนาะครับเนาะเอาเป็นว่าช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองกาขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้แม่นกน้อยอุไรพรเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เอจักรพัฒน์และก็ศิลปินทุกทุกคนทุกๆตำแหน่งทุกๆหน้าที่ของวงเสียงอีสานนะครับเนาะก็ขอให้สร้างสรรค์ผลงานนะครับที่ดีๆนะครับผมอยู่เคียงคู่นะครับผม วงการหมอลำตลอดไปกันแล้วกันเนาะเอาเป็นว่านะครับผมขออนุญาตลงคลิปกันแล้วกันพี่น้องครับผมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ฝากกดติดตามช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองให้น้ำในเด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จากช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ